สมทบทุนด้วยหมูกรอบสื่อแรกครับขอบสับ donate เอ่อยี่สิบบาทน้องตี้ยี่สิบบาทคุณนัทแล้วก็ยี่สิบบาทน้องจอยเอ้ยแล้วก็สิบบาทน้องจอยนะครับสำหรับการสมทบค่า หมูกรอบ <laughs> หมูกรอบสื่อรัก มันมีมันมีเมนูนี้ด้วยเหรอหมูกรอบสื่อรักเนี่ยหมูกรอบ สับหนึ่งร้อย bit ครับพี่ต่ายมาครับมาครับหนึ่งร้อยหนึ่งขอสับหนึ่งร้อย bit ครับพี่ต่ายมาครับมาครับหมูกรอบอะไรตอนนี้หิวนะเอ้ยพี่ต้องจัดแล้วป่ะหมูกรอบ พี่หมูกรอบตอนกลางวันนี่คือ the best นะพี่พี่ไม่สนใจจัดหมูกรอบตอนกลางวันเหรอครับพี่ต่ายสับหนึ่งร้อย bit ครับพี่ต่ายมาครับมาครับ เขียนบทให้ด้วยเขียนบทให้ด้วย ขอบคุณทุก donate มากครับมาครับมาครับขอบคุณทุกคนมา อะไรกันครับเนี่ย
覚えたわ。
ไปไม่ถูกกันตอนนี้
これこそが知恵の伝。
พี่ต่ายหมูกรอบมันรสชาติหวานแปลกๆหมูกรอบจิ้มน้ำไงเออหมูกรอบจิ้มน้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
撤収。
อ่ะลืมกันไปยังครับขอบคุณสำหรับการการ donate ยี่สิบบาทครับคุณประยุทธ์ก๊อตขอบคุณมากครับขอบคุณจินมากครับมาครับใช่ไหมชื่อคุณจินหรือเปล่าผมเห็นช่องคุณคิดดูคุณ donate บ่อย แม่ชื่อนี้หาร้านถูกใจไม่ได้สิเฮ้ย หาร้านถูกใจไม่ได้ พี่พี่พี่ต้องบอกว่าเสาะเสาะหาเพิ่มหรือเปล่าแถวนั้นหรือว่าแถวนั้นมันไม่มีเลยพี่เสาะหากันสับประยุทธ์ก๊อตยี่สิบบาทนะครับมาครับลืมกันไปหรือยังลืมไปหรือยังไม่รู้ รู้แต่ว่าขอบสับ donate ครับมาครับ ใครไม่รู้เหมือนกันลืมกันไปหรือยังไม่รู้ แต่ขอบคุณมากครับมาครับ หมูกรอบมันจิ้มน้ำซอสไงมันก็เลยหวานหมูกรอบราดน้ำเชื่อมเอ้ยน้ำน้ำซอสโอ้โหน้ำเชื่อมมันก็หวานไปน้ำเชื่อมมันก็หวานไป
つなぎましょう。知識をあなたにも。
อืมโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรเต็มพื้นหมดเลยวะเนี่ย อะไรเต็มพื้นหมดเลยรอบนี้ no Q ใช่เหรอรอบนี้ no Q เหรอ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เอาเป็นว่าขอบคุณสันวันเนี่ยครับใครกัน ขอบคุณสัน donate สิบบาทครับน้องตี้ของมาครับมาครับมาครับไม่ทราบว่าคุณมีแมวตัวโปรดเลยครับรับแมวขาสั้นคุณมัดกินไปหน่อยไหมครับงืองืองือ ไม่มีแมวตัวโปรดครับเพราะว่าไม่เคยเลี้ยงแมวครับแต่ว่าจะลองเลี้ยงก็ได้นะฮะอะไรวะเนี่ย ผมเปิดใจลองลองเลี้ยงเสมอฮะอ่า donate ไปหลายบาทแล้วทำไมรถไฟมามันไม่นับมันไม่นับมันเป็นมันแยกกัน bit bit กับ gift sub อะเป็นของทวิตอ่าไอ donate ขึ้นจอคือ TipMe เออมันมันมันแยกกันมันแยกกันอะเออ หนูก็ตีเฉยไม่ต่างอ๋อหนูก็ตีเฉยต้อง bit gift ต้อง bit sub gift งุ้ยเลยนะงุ้ยนะ งั้นกูตีนต่อเลย <laughs> พี่พี่ไม่เบรกกันเหรอ <laughs> ไม่ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ยังเบรกกับผมอยู่เลย ลำเอียงมากลำเอียงมาก
この仕事は排除するべきですね。
ตึ๊ ดตึ๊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 ด ตึ๊ดตึ๊ดแล้วแป๊บหนึ่งนะใครขอ pirate วะเนี่ย ตึ๊ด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 พี่ต่ายไม่ห้ามหนูหนูรักพี่ต่ายให้หรอแล้วมีนน่ะมีนไม่รักมีนแล้วหรอ ไม่รักมีนแล้วหรอ
難攻不
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด
召喚化粧。
โอ้โห เออชิวเถอะไอ้ดีเนี้ยถ้าถ้าจะยิงจระเข้ดอกเดียวแตกอะชิวชิวจัดเลย ยิงจระเข้ดอกเดียวแตกเนี่ยแรงเกิน
部外者禁止。
อ่าโดเยอะเยอะโดเยอะฉันจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลยผิดเรื่องเออผิดเรื่องฮะ เรือแล่นแล้วครับทุกคนช่วยกันพายเดี๋ยว <laughs> ถ้าถ้าเรือไพเรตไม่น่าช่วยพายไหวงี้เนี่ยใครเป็นกัปตัน ไอ้คุณกิฟต์ ไอ้คุณกิฟต์ เอาแผนที่มาดูนี่สิ
逃げ道はありません。全部丸見えね。
วันพีซ
私のお家にいらっしゃい。
วัดแมวไง
この件はわかるかい？歌よ錦となれ。痛がっちゃいない。糸よ。
ใช่เหรอ นั่นไงวันพีซเนี่ยมีอยู่จริงนะใช่วันพีซมีอยู่จริง
稲光、
งั้นไปดูเมทรอ
すなわち永 遠なり。
ไอดีไอดี ที่ไม่ชิว ไอ ดี ไม่ชิวน่าจะ ไอ ดี หน้าดูทรงละ น่าจะ ไอ ดี หน้า ไอ ดี ที่ไม่ชิวน่ะ
久々の獲物だ。
วัดแมววัดแมวผมเป็นหัวเรือตั้งแต่ไหนมาเนี่ย
裁きの雷。
เจ้าตัวยังไม่รู้เรื่องนะตอนนี้
どの目が出るかな。鷹よ、写真を起こせ。
ผมเอาจริงๆนะผมชอบไพเรตมากนะ
運動は必要です。
มัมมัมซิเว
岩山八九。
พุ่งสวย ขอบคุณครับ
師匠の技を食らいなさい。召喚化粧。
หมาเกือบนอนกองเลือดแล้วเมื่อกี้ เข้าดิสเข้าดิสเข้าดิสไม่ไม่ได้เรียกผมแหละดูทรงแล้ว ความฮิตร้อยเก้าห้าถือว่าพอได้ไหมพี่ว่าพี่ว่าตัวอะไรแป๊บนึงนะตัวอะไรคุณนีโน่แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะหมาหมามันรับ damage ไม่ไหวจะตายน่ะ
新天道地。
หมามันจะเละแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอ่านแชทนะขอขอแป๊บนึงขอขอเคลียร์หมากัน นึงนะ การอยู่ผมอวยสุดแต่ของไม่สุด นี่ของไม่สุดอีกเหรอ นี่คือของยังไม่สุดเหรอมันจะตายแล้วเนี่ย หมามันจะหมามันจะไม่รอดอยู่แล้วนะมันจะไม่มีชีวิตรอดครับมันจะไม่สุดอีกเหรอ จะเอาอีกเหรอฮะวันพีซไม่มีอยู่จริงให้เหรอ วันพีซสรุปมีอยู่จริงมั้ย ยินดีนะครับยินดีครับคืออะไร ชอบแสดงชอบแสดงดีด้วยบทดีเข้าดิสไม่น่าฮะ ความน่าคิดแล้วครับย่าเอกครับ พ่อครับแต่ว่าผมสนใจแค่ว่ากดกด ulti ได้ทุกรอบไหมถ้ากด ulti ได้ทุกรอบถือว่าโอเคครับอืมโทนี่ฮตาไม่น่าใช่ ยินดีความรักความรักไงนะ คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึง
見切りました。痛くしちゃうかも。
それこそが知恵の伝道。
อันนั้นก็อันนั้น
雨描きがたし。捕まえた。終わりね。
คือ อย่าเพิ่ง
無我の境地。
คุณคุณว่ามันจะเว้นไหม
邪魔者の
อุ้ยอุ้ย
粛清を。
อุ้ย เจ็บเจ็บเจ็บ ไม่พอค่ะต้องสองร้อยห้าสิบแบบนัตตี้ฮะสองร้อยห้าสิบนัตตี้อันนั้นอันอันนั้นอันนั้นอ่ะเขาเรียกว่า
裁きの雷。
覚えた。
ให้เธอทั้งใจให้เธอหมดเป๋าตัง
知識をあなたにも。
ฉันมา
この件はわかるかい？
ยินดีให้กับรักที่สดใสยินดีรักใครวะเนี่ย
かかれ。
รักสดใสเนี่ย
どの目が出る？
อย่าหาทำเลยอย่าหาทำเลยซีสองก็ได้
ここより寂滅の時。
วันพีซมีอยู่จริงถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมส่งรูปให้ใช่เหรอไม่ไม่เอารูปหมูฟางลูฟี่
いや、逃げ道はあります。
私のお家にいらっしゃい。
捕まえた。糸よ、
อู้หู
工作せよ。
เกือบ ดีนะอยากเห็นครับแจ่มไม่แน่น่าจะเป็นลายลูกไม้อะไรเงี้ย ไม่ก็ลายลายทะเลอะไรเงี้ย บนพีนเนี่ยดูทรงแล้ว
話が通じないなら、叩く。
บะมีไม้ If you looking หืมแปลกๆอ้าว อ้าวมันมันไม่ได้จะปูมุไปวันพีซนั่นน่ะ เห็นบอกว่าเดี๋ยวส่งรูปให้ หายไวโนคิวเอ้ยไม่น่าใช่นะ <laughs> ผิดผิดคนหรือเปล่าเราต้องหายไวหรือเปล่าแซลมอนไม่น่าใช่นะ เรากำลังเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า สับหนึ่งบิตครับโนคิวเออเอาสับหนึ่งบิตครับแซลมอนออกมาครับสับหนึ่งบิตครับโนคิวมาครับได้เลยแซลมอน อะไรกันเนี่ย เขาคุยอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
ガン王
ได้เว้ยแซลมอนได้เว้ยหายไวนะครับผมไม่รู้ว่าใครใครจะหายก่อนแต่ว่าขอให้หายไวทั้งคู่นะครับ
料理の時間だ。
เดี๋ยวหยุดนิ่งๆหยุดนิ่ง การยูแรงโพดใช่ฮะ ใครโอเวอร์ฟูมันแรงทุกตัวแล้วฮะ เฮ้ยเรียบร้อยยินดีก้าวดาวเลยครับคุณสันคิดผมยินดีนะครับเสียบริการครับผมฮะปู่เลือดห้าหมื่นสองเยอะไหมครับ ไม่เป็นไรครับเออดีแล้วครับ โล่ที่ไม่แตกดีกว่าโล่ที่แตกเสมอขอบคุณครับ เฮ้ยยินดีก้าวดาวครับผม ฮะแป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ผมใช้ Raiden เหรอ เมื่อกี้ผมใช้ Raiden ใช่ไหมเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมใช้ตี้เลยนะ Raiden ใช้ตี้นี้ใช่ไหม แล้วกูไม่ได้เล่น Hyberbloom ด้วยเมื่อกี้ <laughs> แล้วเมื่อกี้ไม่ได้เล่น Hyberbloom ด้วยกูไม่ได้ใส่ของ Hyberbloom เมื่อกี้คือเล่นตี้นี้ใช่ไหม ใช่วะหรือหรือพิตตี้วะ กูอัดตี้ถูกปะวะเดี๋ยว ใช่ฮะโอเค แล้วแล้วคือเมื่อกี้ผมเอาไปเล่น Hyberbloom โดยที่ไม่มี อี เอ็ม เลยมีอยู่เจ็ดห้าสภาพ นั่นแหละเออมันเล่นได้นะ Hyberbloom อะถ้าอยากเล่น damage มาจากสองตัวสองตัว sup ด้วยแหละเออ มันมันมี damage ทุกตัวสามสี่ตัวรวมกันอะไม่มากไม่น้อยแต่ก็รวมๆกันแล้วมันเยอะ Nahida ก็มี damage Xingqiu ก็มี damage Yelan มี damage Raiden มี damage มันเลยออกมาเป็นแบบว่า จบเวลาเร็วอะเออเพราะทุกตัวมี damage ไง ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อันนี้การเหวี่ยงไปของของไปต่อได้นะแต่ว่ามันแรงมันแรงหนึ่งเลยคือ น่าจะ buff เยอะเออน่าจะน่าจะมี buff เยอะบวกกับ อ๋อ Bennett ลงมงโอเคเข้าใจได้ทั้งเงี้ย Bennett ลงมง แล้วก็แซบวูดเต็มโอเค อี อาร์ Bennett สวยมากครับแต่ อี อาร์ เสียงอย่างเงี้ยขาดเยอะนะ ผมว่าไอ้ที่แรงอ่ะไม่น่าไม่ไม่น่าใช่การหวีละ Xiangling อ่ะแรง ถ้าเล่นถ้าจะเล่นตีนี้นะเอา หอกปลานาฬิกา อี อาร์ ดีกว่าครับเออจะได้มี ulti ใช้ตลอดนะ อ๋อมีเทนนาด้วยอ่าได้ เอ ที เค ยี่สิบเออแต่ว่า เอ ที เค มันซ้ำซ้อนเกิน
花と酒。
เคนสวัสดีการครับสันคิดผมนะครับยินดีครับผมยินดีครับ